สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องหัวปัก ชาแนล แล้ววันนี้พี่ก็จะมาอธิบายเรื่องการทำผลตื่นนะครับ แล้วก็การหาเงินม่วงหรือ fragment นั่นเอง ก่อนอื่นก็ให้เราเก็บเลเวลของผลก็คือ mastery ของผลนะครับ ถ้าเราเก็บ mastery ได้ระดับหนึ่งแล้วก็ให้เราไปที่ดันนะครับ โดยที่เราจะไปเนี่ยก็คือตรงเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ ตรงครึ่งเย็นเนี่ยก็จะมีทางเข้าดันอยู่ ส่วนคนยังไม่รู้ก็คือให้เราออกมาจากคาเฟ่นะครับ ก็จะมีเกาะที่มีต้นไม้ดอกไม้ใหญ่ๆนี้เนาะ แล้วก็เราก็เช่าเรือแล้วก็ขี่อ้อมไป ข้างหลังเขาจะมีเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นอยู่นะครับ จะเห็นอยู่ไกลๆนั่น พอมาถึงเนี่ยพี่แนะนำให้กด save ตรงเกาะนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าเวลาเราลงดันเนี่ย เวลาเราจบดันเขาจะมาโผล่ตรงนี้เนาะ จะได้ไม่ต้องวิ่งใหม่ หลังจาก save แล้วก็ให้เราเข้าไปในแลบนี้เลยนะครับ ตรงเข้าไปเลย ให้เรากดปุ่มก็คือสีแดง น้ำเงิน เขียว แล้วก็น้ำเงินนะครับ เขาจะเปิดประตูลับออกมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนกดไม่ได้เนี่ย ให้ดูตรงช่องข้างล่างนะครับ ให้มันเราไม่ต้องกด อ่า พวกดาบอะไรขึ้นมาเลยเนาะ ไม่งั้นเขาจะกดไม่ได้นะครับ พอเรากดเสร็จเนี่ย ก็จะมีประตูลับเปิดมาตรงนี้นะครับ สังเกตสายไฟเนาะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปแล้วก็ขึ้นบันไดได้เลย พอขึ้นมาถึงก็จะเจอคนขายชิปนะครับ ต้องมีหนึ่งคนซื้อชิปนะครับ ส่วนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อชิปก็ได้ ถ้าเราจะทำผลตื่นนะครับ เราก็เลือกดันให้ตรงกับผลของเราเนาะ แล้วเราก็ซื้อเข้าไป การซื้อชิปก็มีสองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเอาผลไปแลกชิป กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องจ่าย หนึ่งแสน แต่ว่าเราจะซื้อได้ทุกๆสองชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะ ถ้าไม่งั้นเราก็ให้เพื่อนผัดผัดกันแล้วกันเนาะ ถ้าเราเลือกดันได้แล้วเราก็ทำการซื้อชิปได้เลยนะครับ โดยการกดซื้อเข้าไป จากนั้นเราก็รอให้เพื่อนเราเข้าไปในหลอดเนี่ยนะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว หลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บชิปนะครับ ซูมเข้ามาแล้วก็กดที่ปุ่ม หลังจากกดแล้วก็รอสักครู่นะ เขาจะวาร์ปเราไปที่ดัน สำหรับเพื่อนๆถ้าเลเวลยังน้อยเนี่ย แล้วก็คุยกันไว้แล้วว่าเราจะมาดูดดันเนี่ย เราก็จะอยู่แค่เกาะหนึ่งนะ เราจะไม่ข้ามเกาะ เพราะว่าถ้าเราเลยจากเกาะหนึ่งไปเนี่ย ถ้าเลเวลน้อยนะ มีสิทธิ์ตายสูง หรือว่าเป็นดันยากๆเหมือนดันพระอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่เก่งพอก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าไม่ไหวเนาะ เพราะว่าถ้าตายนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ ในแต่ละดันเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าเกาะนะครับ และเกาะสุดท้ายก็จะมีบอสอยู่ หลังจากเราจบดันเนี่ยก็จะได้เงิน fragment เงินม่วงเนี่ย หนึ่งพัน นะครับ ทุกดันเหมือนกันหมดนะครับ และเราก็ไม่จำเป็นต้องลงเฉพาะดันตัวเองนะ เราสามารถไปลงดันอื่นได้ แต่ถ้าเราเลือกดันที่เป็นผลของเราเนี่ย เขาจะ warp หลังจากจบเนี่ย เขาจะ warp เรามาที่ห้องนี้นะ เพื่อให้เราทำการอัปเกรด skill นะครับ จะมี เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งตัวเนาะ ก็เข้าไปคุยได้เลย ถ้าคุยปุ๊บเนี่ย เขาก็จะทำการ awake ผลนะ ก็คือทำให้ผลตื่น skill นั้นๆเนาะ ยิ่ง skill สูงเท่าไหร่เราก็จะใช้ fragment เยอะเท่านั้นนะครับ นอกจากการลงดันแล้ว fragment เนี่ยสามารถหาได้จากการล่าเจ้าหรือว่าล่าโจรสลัดนะครับ โดยวิธีเนี่ยก็ให้เราขี่เรือออกมาให้ห่างจากชายฝั่งนะ เขาก็จะมีโอกาสสุ่มออกมาให้เราเนี่ย แต่เวลาเราตีเนี่ยเราต้องใช้แต่ skill นะครับ ไม่งั้นเราจะตีไม่เข้าเนาะ พอฆ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ fragment มา แต่ก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือไปเก็บกล่องจากเกาะลับของโลกสามนะ แต่ว่าวิธีนี้ก็ไม่แนะนำแล้วกันเพราะว่าหายากมาก ประโยชน์ของ fragment นะครับ นอกจากเราเอามา awake ผลเนี่ย เราสามารถมาซื้อชิปดันรอได้นะ โดยวิธีมาก็ตรงเกาะลาวานี้นะครับ ครึ่งร้อนครึ่งเย็น ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีทางเข้าลับอยู่นะ โดยรอเนี่ยถ้าเราตีเนี่ย อ่า เราจะได้เลเวลค่อนข้างเยอะเลย เวลาเรามาซื้อชิปเนี่ย เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ โดยการซื้อชิปเนี่ย เราจะต้องใช้เงินม่วงทั้งหมด หนึ่งพัน นะ ถึงแม้เขาจะเขียนว่าเงินเขียวก็เหอะ แต่จริงๆเราจ่ายเป็นเงินม่วงนะครับ หลังจากเราได้ชิปมานะครับ ให้เราวิ่งตามทางนี้เลยนะครับ พี่ขออนุญาตเร่งภาพนิดนึงนะ ให้เราสังเกตดีๆนะ ทางเข้าเป็นทางลับ ค่อนข้างมองยากนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีอีกดันหนึ่งนะครับ แต่ดันนี้จะใช้ได้เฉพาะชิปรอนะครับผม วิธีกดก็เหมือนกับดันปกติเลย พอคนครบแล้วเรากดเนี่ย เขาก็จะเด้งเข้ามาตรงที่ในแลบนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะกั้นโดมไว้เลยนะ คือคนที่ไม่ได้เข้าดันด้วยกันเนี่ย จะเข้าตรงนี้ไม่ได้เนาะ ให้เรามาสู้กับรอนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วตอนเลเวล สองพัน กว่านี้ก็ถ้าค่าเนี่ยก็จะได้ประมาณ สาม สามถึงสี่ เวลเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แนะนำให้เกณฑ์คนมาให้ครบนะ เพราะว่ารอเนี่ยค่อนข้างเก่งเหมือนกัน อาจจะไม่ผ่านได้เนาะ ประโยชน์อย่างที่สองเนี่ย เพื่อนๆมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับ เราสามารถ restack ได้ด้วยการมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้เนาะ ตรงสะพานระหว่างคาเฟ่กับเกาะดอกไม้ยักษ์ ค่ารีก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย เนาะ เราก็สามารถรีแล้วก็อัพค่าใหม่ได้เลยนะครับ ประโยชน์อย่างที่สามก็คือทำการสุ่มเผ่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ลอง search ดูพวกคลิปที่เกี่ยวกับการทำเผ่านะ เขาจะบอกจุดสุ่มเผ่าให้อยู่เนาะ หรือไม่ก็ดูของช่องเราก็ได้นะ ประโยชน์ต่อมาก็คือตรงหลังโรงงานนี้นะครับ จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งให้เราไปซื้ออาเรือใหม่ได้เนาะ โดยเราจะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะครับ ในการซื้อเรือ เรือซันนี่ปลอมของเรานี่เอง โดยการซื้อเรือเนี่ย เราจะต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Luxury อ่า เกี่ยวกับพวกเรือเติมเนาะ ให้เราเลือกอันที่สองนะครับ ให้กดถัดไป มันจะมีชื่อเรือว่า Flower นะครับ ราคา ห้าพัน บาท ก็คือเรือที่เราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นั่นแหละ ค่าเช่าก็คือ ห้าพัน เนาะ ก็จะได้มาแล้ว เรือซันนี่ปลอม สวยงามเชียร์ และอีกประโยชน์หนึ่งของ เงิน fragment นะครับ ก็คือเอามาซื้อพวกฮาคิสีได้เนาะ วิธีซื้อก็มีคลิปแยกเหมือนกันเนาะ ลองไปดูเอาละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูกันจนจบคลิปนะครับ อ่า ต้องขออภัยสำหรับคนที่รู้แล้วเนาะ อันนี้คือมาแชร์ให้กับคนที่ยังไม่ได้รู้เนาะ เพิ่งมาเล่นใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ หัวปัก ชาแนล แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ